สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาถ่ายคลิปนะครับผม โอ้โหเรียกได้ว่าถ่ายค่ำมากมากนะครับผม โอ้โห โอ้โอ้โหโอ้โห โอ้โห สี่ล้านสี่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 ล้าน เอ่อค่ากองหน้าเนี่ยผมต้องซื้อ ให้เท่าสามสิบสองโอ้จิบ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  นิดเดียวนิดเดียวนิดนิดเดียว ซื้อได้ซื้อได้ซื้อได้ได้ตัวนี้ก็ซื้อได้ซื้อได้ซื้อได้ได้ แถวนี้ซื้อได้หมดเลยเลยแถวนี้ซื้อได้หมดเลยเลย อืม อันนี้ก็ซื้อได้เลยล่ะ ขาดอีกสามล้านนี่เองขาดแค่อีกสามล้าน สามล้านขาดแค่อีกสามล้านห้าสี่แสน ขาดแค่อีกสามล้านสี่แสนนะมั้ง S T S T S Z S T บนถนนสายแปด เคยได้ยินไหมครับบนถนนสายแปด บนถนนสายแปด เอ็ดเอ็ดดิดดิดเอ็ด อันนี้แปดสิบเก้าโอ้ โอ้โห โคตรตึง โอ้โห โคตรตึง ฮะ เอส ที ที่มันอ้าว ทำไมเมื่อกี้เลื่อนไม่ขึ้นน่ะ โอ้โหโรนัลโดอาร์ไน ฮาแลนด์ โอ้ไม่โอ้แต่ยิงแรงนะ ยิงแรงนะโอ้โหร้อยสองนะ ร้อยสองร้อย ดอ อันนี้ก็เก่งนะอันนี้ก็โอ้โหนะ อันนี้ก็ตึงนะอันนี้ก็ตุ๊ดจีนนะ ซัมลาบะเฮ ซัมลาบะซัมลาบะซัมลาบะเฮ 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 เลวานดอฟสกี้ เลวานดอฟสกี้เลวานดอฟสกี้ดอฟสกี้เลวานดอฟสกี้เลวานดอฟสกี้เลวานดอฟสกี้ อ่าเลวานดอฟสกี้ เลวานดอฟสกี้ ตัวนี้เก่งกว่านะครับ ตัวนี้ตึงกว่าเยอะนะครับผม เอ็มป้าเป้ กูชิมากูชิมากูชิมากูอ่าคีเลียนเอ็มป้าเป้ วงแรงด้วยโอ้โห จัดไปเม็ดอะไรดี ซื้อได้แค่เม็ดเท่านี้นะครับ ซื้อไปมันจะคุ้มค่าหรือเปล่า คุ้มค่า ยังไม่ได้ซื้อเลย คุ้มค่าซะแล้วอ่ะ คุ้มค่าไหมไม่ไม่ไม่ ตัวนี้ยังไม่คุ้ม ไม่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  ยังไม่คุ้มไม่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  ยังไม่คุ้ม โอ้ยคุ้มอยู่นิดเดียว อันนี้ก็ไม่ไม่คุ้มอ่ะไม่คุ้มเลยไม่คุ้มเลย อันนี้เหรอ ยิ่งไม่คุ้มอ่ะ โนคุ้มโนคุ้ม ก็คุ้มอยู่คุ้มแค่กัน แนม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  แนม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  แนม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  ลูกมงทรงพลัง ดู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  อุ้ยอันนี้ก็คุ้มอยู่ อันนี้คุ้มเปล่าก็คุ้มอยู่ละมั้ง อุ้ยสี่ดาว ตัวนี้ฮาแลนด์สี่ดาวนะครับ นะครับตัวนี้ฮาแลนด์สี่ดาวนะครับ ตัวนี้ฮาแลนด์ฮาแลนด์ฮาแลนด์สี่ดาวสี่ดาวสี่ดาวดาวฮาแลนด์สี่ดาวสี่ดาวดาวเอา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  เอา เอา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 เฮ้ยตัวนี้ใช้ได้ ใช้ได้ กันโอ้ยใช้ได้ ราคาแพงอยู่นิดเดียว แต่ก็ซื้อได้แค่เม็ดเขียว เคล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  เคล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  เคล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  เคลเคลเคล เคล อยู่บนถนนสายเปียด ว่าวางถนนสายเปียด ดูโอ้โหเหลืออีกหลายบาทอยู่นะครับผม นะอีกหลายบาทเลยแหละนะครับผม ดีเวนอวัดกินนอวัดดีม ตีนไก่ตีนไก่ ตีนไก่ ตีนตีนไก่กินตีนกินตีนไก่ กินตีนกินตีนกินตีนไก่กินตีนไก่กินตีน กินตีนกินตีน กินกินตีนกินตีนไก่ กินตีนไก่ Do we know she knows me กินตีนกิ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 น กินตีนไก่ กิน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 ตีนไก่ อันนี้มันเนาะกินตีนไก่กินกินกินตีนกิน กินไก่ ตีนตีนไก่ ตีนตีนไก่ ไอ้ ไอ้ อืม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  อืมอืมอืม มาครับผม ไปครับ นะครับผมนี่นะ เลสเตอร์ซิตี้นะครับผมเลสเตอร์ซิตี้ เลสเตอร์ซิตี้ เปิด เลสเตอร์ซิตี้ทีมท้ายตาราง เจอทีมท้ายตารางสักหน่อย เจอทีมท้ายตารางสักหน่อย อยากเจอ โอ้โห จะพยายามไม่ให้ นะครับ ผมจะพยายามที่สุดแล้ว ผมพยายามที่สุดแล้ว ทุกคนจงจำไว้ว่าผมพยายามครับผม ถ่ายคลิปอยู่ครับ อยู่ในห้องน้ำครับ นี่นะครับมาแล้วโอ้โหเดวิดเบคแฮมตัวปั่นโค้งแต่เราปั่นไม่ได้ ยังก็ต้องเอามาก่อนแล้วส่งไป นี่มาแล้วได้แล้วปั่น โอ้โห มาครับตรงนี้ โอ้ย นี่ครับมาแล้วจะจอดมาตรงนี้ ตัวด้วยนาย วิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่งตามแบบ ออกมาเร็วจังวะ ไปครับลูกนี้มา เดอะบอย เดอะมอย โอ้โหลูกนี้คมๆแล้วเก้าสิบนาทีปลอดี แม่โรนลโดอานายร้อยหนึ่งก็ ร้อยหนึ่งนะครับผมไม่รู้นะครับผมไม่รู้นะ ไม่รู้อะไรเลยนะครับผม ผมก็เตะเข้าไปเฉยๆนะครับผมเนี่ยจะพิจารณาผมเตะเข้าแล้วพี่น้องโอ้โห ขนาดมีโรนลโดอานายยังเอาผมไม่ลงอ่ะ กินผมลงไหม ผมมาคงเจ้ จริงหนูน้องแดงมันนูดินนาดูดูแดดูแด นะครับผม ตืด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  โอ้โห อือไม่ง่ายนะครับเจอกับผมไม่ง่ายนะ อืมครับผม ตอนนี้แรงตกก็อย่าเพิ่งมาเล่นกับผมนะครับช่วงนี้หัวร้อน ยกมา โยก โยกไม่มีเลยหรอกนะครับผมก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ต่อครับผมนักเตะ เจ็ดสิบ ก็ถือว่าชนะไปได้ในแมตช์แรกของเรานะครับผม แมตช์แรกของเราในวันนี้นะ เรียกได้ว่าก็มีแพ้บ้างนะครับผมอาจจะมีชนะบ้างแพ้บ้างนะ แต่ว่าโอ้โหเซฟอยู่นะ แต่ก็ไม่เซฟเท่าโกผมผมโกผมเซฟกว่านะครับผม นะนี่นะครับผม โรนัลโด อาร์ ไนน์ นะเทนสิบหก speed หนึ่งนะครับผม อันนี้อะไรอ่ะ การทำประตูพลังยิงงานยิงอะไรพวกนี้นะครับผม แล้วก็ตัวทำประตูอะไรแบบนี้นะครับโมงเบิ่งอะไรพวกนี้อ่ะ โอ้โหถือว่าดีมากนะครับผม เท้าเนี่ยถนัดเท้าขวาแต่ว่าห้าห้าหมดเลยนะครับ ลูก้าโมดริชโอ้ วิ่งไม่เร็วนะแต่ส่งก็ไม่ได้แย่นะครับผม ส่งก็ไม่ได้น่าเกลียดก็หลักร้อยนะครับผม นะโอ้ชนะคน ที่แบบตึงๆแบบนี้ได้ก็ถือว่า สุดยอดนะครับ อืมแปดสิบหก อันนี้เขาน่าจะซื้อเอานะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้นี่เรียกได้ว่าตึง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 แน่นอนนะครับผม โรนัลดินโญ่เนี่ยก็ตึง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 แน่นอนนะครับผม ตึงแน่นอนนะครับโรนัลดินโญ่ เห็นเม็ดส้มซะด้วยแต่ก็หยุดผมแม่เยอะ ผมนี่มันตัวร้อน ผมนี่มันตัวแรง ผมนี่มันตัวที่ร้อนแรงที่สุดในโลก ผมมันร้อนแรงครับผมมันร้อนแรง ผมกำลังร้อนเลยนะครับผม กำลังร้อนเลยครับกำลังร้อนเลย อ่ากำลังร้อนนะ เออ กำลังร้อนกำลังร้อนนะครับผม อ่าเขาก็ใกล้ๆเรานะครับผม น่าเกือบจะถึงเราแล้วนะครับผม อีกไม่กี่ถ้วยนะครับผมถ้าเขาชนะเราก็คือเขามาแทนเรานะครับผม มาอาร์เจนตินา เจอกับทีมอ่าอะไรนะ ไอ เลสเตอร์ซิตี้นะครับผมจิ้งจอกไทยแลนด์นะครับผมจิ้งจอกไทยแลนด์นะมีซีดานจากไอคอนเจอร์นี่ด้วยนะครับเจเจนตินาอันนั้นฝรั่งเศสไม่ใช่เหรอคนละขั้วกันเลยนะน่ะ อ่าไปจะกิดิตมาหมุนมา ลูกนี้ยังได้อยู่ไป ส่งมาลูกนี้หมุน แต่งมาอีกทีแล้วเตะเอ้ยยังรับได้นี่งับง่ายอยู่แล้วนะครับ ลูกนี้ง่ายอยู่แล้วมาปักไป โอ้ยขนาดติดขา แต่ไม่เป็นไรครับมันตรงตัวเนาะ เอ้าใบแดงเลยเหรอ โอ้ย ไม่เป็นไร ไกลๆครับไกลๆ ครับนี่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 เลี้ยงนะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง วิ่งวิ่งแบบพี่ตุนวิ่งแบบพี่ตุน นี่ไง อะไรอีกจาน ก็เข้าจากด้านหลังอ่ะไม่โดนขา มันก็น่องโดนเฉยๆอ่ะ ปักมา โคกไป แจ็คกี้ดิดได้ โอ้โห ท้ายตารางจริงๆนะครับเลสเตอร์ ท้ายตารางเลย เอมา ไปเปิดมา นี่มาแล้วไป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 โอ้โห my god ชิปมาลูกนี้วินิชิอุส วินิชิอุสวิ่งมาแล้วเติมมา เด็กเตะแล้วโอ้โหตีเสมอได้จนได้
อ๋อ แคสเกมมา
นะครับผมลูกนี้ได้เปิดเข้ามาแจ็คกิลิตเนี่ยเตะสักนิดหนึ่งแล้วก็เตะเข้าประตูไป ตีเสมอในไม่กี่นาทีนะครับผมก็ถือว่าโล่งใจไปนะครับจะได้ไม่ต้องเสียถ้วยสักทีนะครับผม ลูกนี้เอาเฮอริเคน ชิปมาลูกนี้หลุดกรอบหรือเปล่าหลุดกรอบหรือเปล่าไม่หลุดนะครับแล้วก็ ตายแล้วลูกนี้ตายแล้วกุลิตตายแล้วโอ้ ยังเซฟไปได้ยังเซฟไปได้ เซฟไปได้นะแหม เอาซะขนาดนี้เลย โอ้ กุลิตไม่ได้แต่ว่า โมงได้ตายลูกโมงซะงั้น อืมลูกนี้ เกือบจะทัน แล้วก็ใกล้แล้วเนี่ยใกล้แล้ว ใกล้จะแพ้แล้วครับทุกคน มันใกล้แพ้แล้วครับทีมเรา เหลืออีกครึ่งนะครับผมเหลืออีกครึ่งหนึ่ง เหลือสี่สิบห้านะครับผม อยู่บนถนนสายแปด เลี้ยวแพ้ตลอด อยู่บนถนนสายแพ้ แพ้แพ้ชอบแพ้แพ้ตลอด แพ้ตลอดนะครับเล่นอันนี้ทัน เล่นทีไรแพ้ทุกโอ้โหตีลังกา บอลเล่แบบว่าโคขาตายนะครับผม ยืนต้องตายืนจ้องตาปิบเลยนะครับผม เอาเนซึโกะเนซึโกะอะไรนะเนซึโกะ เนซึโกะนี่มันตัวละครจาก อะไรนะ ไม่ไม่เอาเดี๋ยวนี้ลิขสิทธิ์อีก ไปครับเฮอริเคนไป เตะมาหมุนหมุนเฮอริเคนเตะเตะเตะไป มาปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยโซบเข้ามา ชิปไปแล้วเดอะบอยโอ้โหตีเสมอ ตีเสมอจนได้แหม ไม่ยากก็กินไม่ลงนะเนี่ย กินกันลงหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมแมตช์นี้ โอ้โหลูกนี้มาค่ะ มาข้างหลังครับ ลูกนี้วิ่งตามมาแต่บอลมันสอดไปข้างหลังแล้วก็เตะประตูแบบว่าสวยงาม อืมเริ่มมีผลงานแล้วนะกองหน้าใหม่เรา ในจังหวะทุ่มครับ แล้วก็ทุ่มไปริมเส้น ไปริมเส้น อืมสไลด์ไป วิ่งตามเขาไปทำไมเรา ซีดาน ปัง มาครับเสยมาลูกนี้เนซิโกะเนซิโกะอีกแล้ว นี่จะวิ่ง ทันนี้ จะวิ่งทันนี้หรือเปล่า นี่มาแล้วเอ้าเฮอริเคนโอ้ยยิงติด ลูกนี้มีโอกาส มีโอกาสประตูจะพัง โอกาสประตู โอ้โหประตู นาทีเก้าสิบด้วย สามต่อสอง แหม จะเสมออยู่ละ กะแล้วโอ้โห ตอนแรกก็คิดว่าจะทำอะไรไม่ได้ เอาลูกนี้ดิชิปมาชิปมาโคกโอ้ย จะวิ่งมาทำไมเนี่ย โอ้ถ่วงเวลานะครับเนี่ย โอ้ถ่วง โอ้ถ่วง ถ่วงจัดเลยเนี่ย เช็คแฮนด์ไปหนึ่งที พี่น่าจะเอาดีไลท์มานะเนี่ย ดีไลท์ใส่วง ดีไลท์ใส่ผมก็ไม่ถูกนะ ผมก็ได้เหมือนกันนะครับ ชนะโรนัลโดอาร์ไนมาเหมือนกันนะ โอ้โหเรื่องโรนัลโดอาร์ไนมา ไปโอ้โหชนะนัดเดียว ชนะนัดเดียวก็เอามาอ้าง อย่าเอาการชนะนัดเดียวมาอ้างนะครับ โอ้ย ทีมแบบนี้แต่เก่งแน่เลย บอล แบบแบบนี้ไม่เก่งแต่ว่าฝีมือ ฝีมือน่าจะไม่พลาด สามสามศูนย์ ไม่หรอกโอ้เก่งสไตล์ อันนี้น่าจะไม่ใช่คนไทยมั้งเนี่ย น่าจะเป็นคนอเมริกาเปล่า ถ้าเป็นไอโชสปีดจะทำไงเนี่ย อ่ะเอานี่มาโอ้ย โอ้โหเฮอริเคนผมหล่นไปลูกหมาเลย นะตรงนี้ปัง เฮ้ยเอ้าโดนซีดานแย่ง โอ้ ยิงดีมาก แบบว่าโกยังไม่ทันได้ตั้งตัว หืมยิงจริงๆนะเนี่ย เล่นระยะด้วยเล่นระยะความสูงแล้วก็ระยะไกลด้วยนี่ ดีๆนะครับผม มาแล้วลูกนี้ได้แล้วมา ไปแล้วแงแน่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  แน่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 โอ้ โอ้ โอ้โห เซฟได้ไง มันเซฟได้จังไหน เซฟได้จังไหนเนาะ นี่ มา มาแล้ว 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 มง เอ้าโอ้โห นี่ฟันได้ดักได้ เฮอริเคนเฮอริเคน ยิงอุ้ยยังติด โอ้ย กลัวอะไรวะเนี่ย ได้ โอ้โห ลากมาจนริมเส้นเลย ตกใจเอ้ยนี่ปิดไว้ก่อน เอาเลยเอาเลยเอาเอาไหนเอาไหนเอาไหนเอ้ยไปแล้ว เร็ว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 พี่บอลเร็วโอ้ยไม่โดน สไลด์ไปโดน ไปมีมาโอ้โห โอ้ กุชชี่เบล ชิบหาย เฮ้ย โอ้โห แบบนี้ต้องกลับไปใช้บารมีแมนเชสเตอร์แล้วนะ บารมีซิตี้มันไม่ได้ทีมเรา ไม่พอบารมีซิตี้ซิตี้มันบารมีสูงกว่านี้ ทีมเรามันต้องบารมี แมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นแหละ แมนเชสเตอร์ซิตี้ ยันล้ำเอ้ย ล้ำแต่ก็เซฟนะล้ำแต่ก็เซฟนะ เซฟสวยด้วยอันนี้ไม่ได้ตรงตัวแบบตรงด้วย อือหือแล้วแบบโค้งๆเลย แล้วระดับระดับซีดานยิงนะครับไม่ ระดับซีดานเก้าสองอันนั้นนักเตะผมเก้าเอ็ดนะครับ รับนักเตะอ่อนกว่านะครับผม ต้องเจอต้องเจอ มันยิงดีไงโอ้ กานาบี้ แล้วเอ้ยบอลเล่มา ไม่ฟาวกานาบี้นะครับเพราะโดน หนองเพราะโดนหนอง อือนี่มาแล้ววินิซิอูจูเนียร์แล้วยกมา ไปแล้วไปแล้ววินิซิอูไปแล้ว เงี้ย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 หยดหยดแล้วเงี้ยเงี้ยโอ้ ตีเสมออีกแล้วอ่ะนึกว่าทีมแมนเชสเตอร์เป็นทีมเราเฉยเลย โอ้โห เมื่อไหร่จะจบเนี่ยโอ้โห คอร์สมาอย่างสวยแล้วได้เตะเข้าไปแบบ easy จี จี easy noob เลยนะครับผมมันกาก ก็เลยต้องเติม noob เข้าไปด้วย นี่ไงใส่ไว้ เต็มที่เต็มที่ฮะ บัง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  นี่ไงนี่นี่ ไป นี่ยังหาตัวส่งไม่ได้ครับแต่แจ็คกิริตโอ้โห นี่ไง เตะมาได้มา แฟงแฟงมาแฟงมอริส โอ้โหแฟงให้พลาด แฟงลำพาด ลำพาดยิงเข้าเสย เฮ้ย ลำพาด ลำพาดได้จังหวะนี้เราแบบมันโอ้โห ลำพาดผม ต้องเอานะต้องเอานะนี่ต้องเอานะนี่ ต้องได้ตัวแก้มาแล้วนะ ไปครับไปได้ตัวแก้มาแล้ว ไอ้ปั๊บโอ้โหหมูไปก่อน มันดีทุ่มไป เร็ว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 ทุ่มไปเร็วเร็วเร็วทุ่มเร็วเร็วทุ่ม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 ไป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 เดินไปเดินไปวับวับวับนี่ไงไปดิไปดิไปดิเร็ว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 บุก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 โอ้โหเว้ยตรงนี้สไลด์ไปสไลด์เออแพ้มาสองแมตช์แล้วโอเคครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดี